ก็สวัสดีเด้อค่ะ มาพบกับช่องของนกอยู่กินวิถีอีสานเด้อค่ะ มื้อนี้นกก็สิพามาเฮ็ดกับข้าวคือเก่าค่ะ แม่น แต่ว่ามื้อนี้นะคะ นกสิพามาเฮ็ดอัน ทอดน่องไก่พริกไทยดำเด้อค่ะ ทอดน่องไก่พริกไทยดำนะคะ เดี๋ยวมาเบิ่งกันเด้อค่ะว่า เครื่องของเขามันสิมีอีหยังเนี่ยนะคะเนาะ นี่ค่ะ อันนี้ก็สิเป็นไก่เด้อค่ะ เป็นไก่ อันนี้ก็คือว่า ทอดน่องไก่ใส่พริกไทยดำ แล้วก็ อันนี้สมุนไพรเด้อค่ะ นี่ค่ะ เดี๋ยวนกจะมาคลุกให้เบิ่งเลยเด้อค่ะ นี่ค่ะ อันนี้พริกไทยเด้อค่ะ อันนี้ก็เป็นผงนัวกับผงอันนี้เด้อค่ะ แม่น เดี๋ยวเด้อค่ะ นกหรี่แก๊สแป๊บนึง นี่ค่ะ อันซ้ำนี่เลยมาค่ะ แล้วเฮาก็คลุกเด้อค่ะ เฮาก็คลุก คลุก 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 ใส่มือเลยเด้อค่ะ แม่น เพราะว่าเฮาเฮ็ดกินเอง เฮาบ่ได้เฮ็ดขายเด้อค่ะ แต่ว่ามือเฮาก็ล้างให้สะอาดนะคะเนาะ นี่ค่ะ อันนี้ก็คลุกพริกไทยดำมาเด้อค่ะ นี่ นี่ค่ะ อันนี้เฮาล้างด้วยน้ำหมักเด้อค่ะ ล้างด้วยน้ำหมักแล้วเฮาก็เอามาคลุกด้วยพริกไทยดำ ตามด้วยเครื่องปรุง เครื่องซูเนาะ นี่ค่ะ เดี๋ยวเด้อค่ะ เพราะว่าแด่จักหน่อยหนึ่งเด้อค่ะ แม่น นี่ค่ะ แด่ให้มันออกลักษณะจั่งซี้ค่ะ แล้วก็เนี่ยทอดเลยค่ะ ทอดไฟอ่อนๆ นะคะ บ่ต้องทอดไฟแฮง ถ้าทอดไฟแฮงนี่คือว่า มันสิไหม้ก่อนสุกเด้อค่ะ แม่น อันนี้เฮาทอดไฟอ่อน เฮาทอดไฟอ่อนๆ นะคะ แม่น ถ้าทอดไฟแฮงนี่คือว่ามันสิ ทอด นี่ค่ะ เฮาเร่งขึ้นอีกได้ นี่ค่ะ ถ้าเร่งไฟแฮงเนี่ย มันสิไหม้ก่อนสุกนะคะ มันสิไหม้ก่อนสุก เนี่ยค่ะ อันนี้เราก็พลิกกลับได้เลยค่ะ นี่ นี่ค่ะ ไก่เนี่ย ปกติแล้วนี่ สิเป็นอิหยังที่ทอดยากเด้อค่ะ บ่แม่นทอดง่ายเด้อค่ะ ไก่ เพราะว่าไก่เนี่ยของเขามันสิมีมันไก่ เวลาน้ำมันของเขามันออกมา ถืกกับน้ำมันโตที่ว่าเราใส่ไปนะคะ แม่น มันสิเป็นลักษณะที่แบบว่า มันเป็นน้ำมันแบบสองอย่างน่ะ เวลาเรามาทอดจั่งซี้ มันก็สิทอดยากจักหน่อย แต่ว่าเราอย่าเร่งไฟแฮงนะคะ แม่น เฮ็ดไฟแบบพอดีพอดี ถ้าเร่งไฟแรงน่ะ มันจะไหม้ก่อนสุก มันสิบ่สุกก่อนไหม้นะคะ มันสิไหม้ก่อนสุก นี่ค่ะ เราก็ถ้าเตรียมกลับ นี่ค่ะ นกมักแบบทอดเหลืองเหลืองจักหน่อยเด้อค่ะ แม่น นกมักแบบให้มันทอดเหลืองจักหน่อย พริกไทยดำมันสิหอมเนี่ยค่ะพริกไทยดำ หอมมันสิมีกลิ่นหอม นกมักแบบเหลืองๆนะคะแม่น แต่จริงๆแล้วก็แล้วแต่ว่าผู้ใดสิมักแบบใดนะคะแต่ว่านกมักเหลือง คือว่าเน้นสุกอะค่ะเป็นใส่ได้ เพราะว่าตอนนี้คือว่า กินปรุงสุกนะคะตอนนี้กินปรุงสุก นี่ค่ะอันนี้ก็น่าจะสุกแล้ว นี่ค่ะ เราบ่ต้องทอดไฟแฮงนะคะ ทอดไฟอ่อนๆ ทอดไฟอ่อนๆ เพราะว่าเฮาเฮ็ดกินเองนะคะ เฮาเฮ็ดแบบอันนี้ มันสิหอมกลิ่นพริกไทยเด้อค่ะ แม่น นี่ค่ะ นกมักแบบเหลืองๆ นะคะ ผู้ใดมักแบบใดก็ใส่ไปจั่งซั้นเนาะ แต่ว่าส่วนตัวของนกก็มักแบบเหลืองๆ กรอบๆ เป็นเมนูที่เฮ็ดแบบกินง่ายๆ ค่ะ เฮ็ดกินง่าย บ่ยุ่งยากค่ะ เฮาหมักเครื่องปรุงไว้ประมาณ 5 นาทีถึง 10 นาทีแล้วเฮาก็มาทอด อันนี้ก็ทอดเป็นน่องไก่ทอดพริกไทยดำสมุนไพร นี่ค่ะ ทอดประมาณ 15 นาทีเด้อค่ะ แม่น ทอดประมาณ 15 นาที แต่ว่านกทอดนี่นกสิบ่เร่งไฟแฮงนะคะ นกสิทอดแบบไฟกลางๆ ที่ทอดไฟกลางนี่ก็เพื่อหนึ่ง ความร้อนนะคะ ความร้อนของน้ำมันเนี่ยมันสิได้เข้าไปเฮ็ดให้ไก่สุกนะคะ คือว่ามันบ่ต้องเร่งรีบ มันสิเฮ็ดให้สุกจากข้างในออกมาข้างนอกนะคะ นี่ค่ะ แล้วเราก็เอาขึ้น นี่ค่ะ อันนี้คือเป็นเสร็จ อันนี้ก็คือเป็นน่องไก่พริกไทยดำนะคะ อันนี้ทอดน่องไก่พริกไทยดำสมุนไพรนะคะ นี่ ทอดน่องไก่พริกไทยดำสมุนไพร นี่ค่ะ จั่งใดคลิปนี้นะคะ นกก็ฝากพี่ฝากน้องนะคะ กดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์ให้นกนำนี้เด้อค่ะ จั่งใดผู้ใดสิเฮ็ดก็เฮ็ดกินได้เลยเด้อค่ะ ก็เฮาล้างน้ำไก่เด้อค่ะ ล้างน้ำไก่ออกสามน้ำ พอเฮาล้างน้ำไก่ออกสามน้ำแล้วเรียบร้อยแล้ว เฮาก็เอาพริกไทยดำ พริกไทยดำประมาณ 1 ช้อนโต๊ะ แล้วก็ผงนัว 1 ช้อนโต๊ะ แล้วก็คลุกผสมกัน แล้วก็หมักไว้ประมาณ 5 นาทีถึง 10 นาที แล้วเฮาก็ค้าง น้ำมันให้เดือดๆ แล้วเราก็เอาไก่ลงทอดเลย นี่ค่ะ ก็กินกับตำแจ่วจั่งซี้เนาะ สำหรับคลิปนี้นะคะ นกก็ขอจบคลิปเพียงแค่นี้นะคะ ค่ะ สวัสดีค่ะ ทอดน่องไก่พริกไทดำ สมุนไพร